สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์นะคะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ เพิ่งจะบอกว่าเพิ่งก็เลือกแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจเพราะเราเป็นเพื่อนกันค่ะ <laughs> ดูไพ่สิใจร้ายมากดู จริงๆอ่ะของที่หนึ่งนี้ถือว่าได้ไพ่ค่อนข้าง แรงเหมือนกันนะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจริงๆมันเป็นไพ่เมเจอร์ แล้วก็เป็นไพ่ในแนวของแบบอาจจะมีอะไรแบบตกใจหรือพวกสื่อวิญญาณอะไรเนี่ยค่อนข้างแรงอ่ะ อันนี้ในส่วนของการเงินนะคะ มองว่าก็มีคนได้เงินมาจากการเป็นที่ปรึกษาก็ได้ การช่วยเหลือคนอื่น การเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ด้วย รวมถึงอาจจะมีช่องทางหรือลู่ทางในการหาเงินก็ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการงาน โอ้โห ดูสิ ได้ Tower <laughs> ก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือว่าแบบอะไรที่แบบผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจนะคะ หรืออาจจะมีคำสั่ง มีเรื่องงานเข้ามากระทันหัน หรือมีอะไรที่จะต้องแก้งานอะไรประมาณนี้ค่ะ โดยแบบว่า แบบไม่ทันตั้งตัวประมาณนั้นนะเนาะ แล้วก็รวมถึงระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในออฟฟิศ หรือการงาน การเรียน การทำงานกลุ่มได้หมดนะคะ ส่วนความรัก ถ้าความรักนะคะ อันนี้เพิ่งมองว่า ท่านที่มีครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นอาจจะมีลู่ทางหนทางที่คิดจะทำงานหรือ ไปเรียนต่อ หรือ มีความคิดที่จะสร้างครอบครัวอะไรใหม่ๆด้วยกันก็ได้ เช่นเฮ้ย ตัวเองวันหยุดเรามาทำอันนี้ขายกันดีไหมตัวเองเราไปเที่ยวตรงนี้กันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีนะคะ ก็มองว่าถ้าอยากจะมีก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเฮ้ยไปเรียนไปศึกษาหรือไปทำกิจกรรม ถึงจะมีโอกาสเจอคนแบบว่าลองคบหาลองดูใจกันนะคะไพ่บอกว่าคุณมีสื่อในเรื่องของวิญญาณก็ได้นะ มองแง่บวก <laughs> เข้าข้างเดิมไปก่อน เก่งในเรื่องของพวกการทำงานกลางคืนก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปคิดอะไรมาก รวมถึงไม่ต้องฟังเสียงคนอื่นเยอะ อันนี้สำหรับกองที่1นะ ค่ะ มากองที่2ค่ะ ดู เพิ่งจะบอกว่าไพ่แบบ เจ็บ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  นี่ไพ่น่ารักมากเลยดูสิ ไพ่หนุมาน สีหวานเนี่ยพาสเทล การเงินนะคะ การเงินคุณจะเป็นช่วงรู้สึกแบบ หนีไม่ได้อะบางครั้งอาจจะมีหนี้สิน มีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันมาแบบ แบบผูกติดอะเผลอๆผูกติดระยะยาวหรือบางทีแบบว่าไปเซ็นค้ำประกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องระวังเลยนะอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครง่ายๆนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของความรุนแรงหรืออาจจะแบบว่าบาดเจ็บแล้วก็แบบไปเสียเงินจากค่ารักษาอะไรต่างๆก็ได้ด้วย รวมถึงก็ต้องระวังในเรื่องของพวกการผ่าตัดหรืออะไรต่างๆนะคะก็ถ้าถามพึ่งแก้ยังไงถ้าใบนี้นะก็ไปทำบุญก็ได้นะคะเกี่ยวกับ ในส่วนของผู้ป่วยก็ได้นะคะคนที่เขาเจ็บป่วยคนที่เขาจะผ่าตัดคนที่เขาขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานเรียกว่าแบบโอ้โหงานไม่ปล่อยอ่ะคือเขาเรียกว่าผูกมัดอ่ะหรือว่าเป็นพวกบ้างานก็ได้หรือบางครั้งจริงๆไม่ได้อยากบ้างานเจ้านายเร่งจะเอางานอย่างนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นเฮ้ยต้องทำต้องสู้ต้องแบบเนี่ยค่ะหรือบางครั้งอาจจะเป็นงานที่ว่าเฮ้ยเราอยากได้ตำแหน่งนี้นะเนี่ยเป็นพวกของแบบ การตั้งความหวังในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยส่วนในเรื่องของความรักท่านที่มีคู่นะคะพึ่งก็มองว่า เป็นในช่วงของการที่ว่า เหมือนกำลังคิดกำลังพิจารณาว่าเฮ้ยเรายังไปกันได้ไหม คุณโอเคหรือเปล่ารวมถึงอาจจะแบบว่า ถ้าเราไปกันต่อเนี่ย จะเป็นยังไงในชีวิตคู่จะมีการศึกษาอะไรหรือจะทำอะไรเพิ่มเติมในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงของการแบบคิดวิเคราะห์อะไรประมาณนี้ก็ได้ส่วนท่านที่ยังไม่มีคู่เพิ่งมองว่าอาจจะเป็นคนคิดเยอะ มีสเปคค่อนข้างสูงก็ได้แต่มันเป็นเรื่องปกติเนาะสูงของแต่ละคนก็ไม่จำเป็นว่า จะต้องเป็นสูงสำหรับ มันไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ คนนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยเนี่ยสเปคสูงแต่สำหรับอีกคนนึงบอกว่าอาจจะสบายๆไม่มีอะไรก็ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ยังคิดอยู่ยังหาอยู่ค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนทำงานหนักมีเพื่อนฝูงมีสังคมแล้วก็แบบว่าบางครั้งเขาบอกให้คุณไปรีแลกซ์บ้างไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนบ้างจะได้มีความสุขให้กับตัวเองนะคะ บางครั้งบางทีเราไปตั้งความหวังไว้เยอะเราก็เครียดโดยไม่รู้ตัวไง เพิ่งว่าชุดนี้นี่แบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale ค่ะ ส่วนกองที่3นะคะไพ่บอกว่า ทุกอย่างอะค่ะเมื่อมันเคยเกิดอุบัติเหตุหรือบางทีมันมีอะไรที่ผิดพลาดจากการเงิน หรือจากการลงทุนอะไรต่างๆอะค่ะมันยังสามารถก้าวต่อไปได้มันไม่ได้หมายความว่าพอคุณจนลงคุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณมีหนี้หรืออะไรต่างๆแล้วชีวิตคุณจะจบ มันสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ถึงแม้มันจะไม่ 100% เช่นแต่ก่อนมีเงิน100 ล้านปัจจุบันอาจจะเหลือ80 ล้านอะไรเงี้ย <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะคือทุกอย่างมันยังพอไปได้ไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้มันยังมีความหวังไง แล้วก็ในส่วนของการงานคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้อย่างที่คิดอย่างนั้นนะคะรวมถึงบางครั้งเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานก็จากไปก็ได้ด้วยหรือบางครั้งงานที่อยากทำก็ไม่ได้ทำนะคะรวมถึงออกจากงานอะไรต่างๆก็ได้ดังนั้นก็พยายามเก็บเงินไว้นะคะแล้วก็ ไม่ต้องแบบเอาเงินไปลงทุนอะไรช่วงนี้นะคะ ส่วนไอ้เรื่องของการงานอะถ้าตั้งความหวังไว้10ให้ตั้งไปเลย15หรือ20นะคะ ตั้งไว้ล่วงหน้า ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะก็อาจจะเป็นช่วงของการเดินทางการไปท่องเที่ยวการไปพักผ่อนการขยายกิจการการขยายบ้านหรืออะไรต่างๆการกู้ยืมเงินเพื่อมาสร้างครอบครัวอะไรต่างๆได้หมดนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดก็มองว่าตอนนี้กำลังหลั่นล้ากับการใช้เงิน ต้องระวังด้วยนะคะรวมถึงแบบว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับการมีความรักหรือมีคู่ชีวิตก็ได้ด้วยเพราะว่าแบบอาจจะต้องเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลังและจะไปมีแฟนแล้วเราจะเลี้ยงแฟนได้ยังไงจะดูแลกันและกันได้ยังไงอะไรประมาณนี้จะเลี้ยงลูกไหวไหมอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงของการคิดเยอะเท่านั้นเองนะคะไพ่ยังบอกอะไรไหว้พระศิวะค่ะท่านช่วยคุ้มครองท่านช่วยดูแลได้จริงๆพระศิวะท่านก็เป็นคนสมถะเนาะบางครั้งก็ไม่ค่อยพูดดังนั้นมันก็เลยอาจจะมีบางท่านไม่ค่อย แบบอาจจะไม่รู้ใจไงประมาณนั้นก็ได้ด้วยแต่ลองไหว้ท่านแล้วท่านจะคอยช่วยเหลือดูแลคุณได้นะคะ โอมนมศิวะใช่ไหมค่ะ ค่ะเรามาต่อด้วยกองที่4ค่ะกองสุดท้าย เพิ่งว่ากองที่4นี่เบาสุดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพิ่งกองที่1นี่ก็โหกองที่4นะคะมองว่าคุณนะคะ จะได้เงินจากการแบบว่าเป็นตัวของตัวเองการมี sex appeal นะคะก็คือเหมือนกับว่าเรามี ความดึงดูดทางเพศเช่นบางคนแบบคือไม่ใช่หมายว่าคุณจะต้องแบบโอ้โหมีอกมีนู่นมีนี่มันไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่า คือหน้าตาคุณท่าทางหรือบุคลิกคุณสามารถที่จะดึงดูดสามารถที่จะหาเงินสามารถที่จะทำเงินได้นะคะขอแค่ทำตัวดูดีแต่งตัวให้สะอาดไม่มีกลิ่นตัวอะไรพวกนี้มันก็จะดึงเงินดึงทองเข้ามาได้เหมาะกับการทำงานกลางคืนก็ได้แล้วก็ใช้เสน่ห์ ให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ปลายจวักการแต่งหน้าการทำผม เสื้อผ้ารีดเรียบร้อยอะไรต่างๆได้หมดนะคะก็สามารถที่จะทำเงินได้จากตรงนี้ ได้เงินจากพวกของสวยงามหรือได้เงินจากในส่วนของการที่แบบว่าคนอื่นเขามีความโลภ เราอาจจะทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาก็ทำให้เกิดการเงินได้ส่วนในเรื่องของการงานก็มองว่างานโอเคนะตกลงเซ็นสัญญาเรียบร้อยงานทุกอย่างบรรลุลุล่วงแล้วคือได้เงินตามที่คิดได้ด้วยค่ะ ก็ในเรื่องของความรักท่านที่มีคู่นะคะก็มองว่าเป็นช่วงของการที่ว่าเฮ้ยผู้หญิงอาจจะแบบว่าคอยเก็บเงินเก็บทองก็ได้ด้วยหรือเวลาจะคิดจะใช้จะซื้ออะไรอะค่ะก็จะมองในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักก่อนนะคะ ส่วนท่านที่ยังเป็นโสดนะคะก็มองว่าคุณมองว่าสวยๆสดๆรวยๆดีกว่า <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ให้ความสนใจหรือใส่ใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า ชีวิตครอบครัวมีความสุขก็ได้นะ หรือการเริ่มต้นการทำงานอะไรต่างๆทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเรียบร้อยก็ได้ค่ะก็คือมีความมั่นคงในชีวิตคู่เกิดขึ้นได้ค่ะก็โอเคเนาะค่ะ ก็พึ่งก็ฝากในส่วนของเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยอันนี้ พี่จิ้งจอก <laughs> กับน้องกับลูกนะคะ ก็จะมาให้พรจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมจะได้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมากันทุกท่าน สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้นะคะ เริ่มต้น 59 บาทค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ